อ่ะครับ นี่ใส่น้ำจีนแล้ว ตักน้ำยากันนะ
สิบสี่ล้านคนถือว่ามากที่สุด
ตีนไก่
แล้วก็คนในวงการบันเทิงก็ไปกดไลค์กันเยอะมาก
เฮ้ย นะกินออกเฮ้ย
เหมือนกันนะคะ
หอมห่วยๆนะ
น้ำเยอะ
โดยเฉพาะเห็นภาพ
น้ำยาลายวะอืม
มันทนไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยต้องออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ
มักกินอะไรมักตีนวะมักตีนมักตีน อ่ะ
ก็เป็นการแต่งตั้งเข้ามาโดยคสช.
มาครับพ่อกับสลัดแดงนะครับมาที่นี่เขาสิมากินกัน
คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ
มีผักแอมครับ
ก็ถือว่าอยู่ใน
มีใบแมงลักผักกาด
ในวาระ ตามที่คสช.
ผักชีใบเลื่อยเนาะ
เขาแต่งตั้งเอาไว้แล้วตอนนี้ก็
มีถั่วเนาะ
ยังต้องรอเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ
อืม นี่ครับ ตักมามาหันเลย
หน่วยงานที่จะดูแลเรื่องของ
โอ้ย หอมห่วยห่วย
สุขทุกข์ร้อนของประชาชนอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ย
มา โซโล่กันเลย
นี่เป็นทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยด้วยซ้ำก็คือกระทรวงมหาดไทย
ผักใส่ก่อน นี่ ใบแมงลัก
กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีหลายหน่วยงานนะครับท่านผู้ชมครับกรมการปกครองกรมพัฒนาชุมชนกรมที่ดินกรมโยธาธิการและผังเมืองปภด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี่ฮะจะอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
อืม ถั่ว อืม อืม อันนี้เขากินยังไงปะ แก้มปะ อ่ะ คนครับคน
นะครับ ตอนนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมาตั้งแต่ตอนที่คสช.เข้ามา
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีการเลือกตั้ง นะก็มีการเลือกพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกก็มีการตั้งครม.พลเอกอนุพงศ์ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
อืม
ค่ะก็ไม่ใช่อะไรค่ะก็อยากจะฝากถึง
เมืองข่าวไว้แล้ว
ท่านท่านทั้งหลายอะค่ะ
เรื่องโควิดมานี่
ครับ
ช่วยหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณผู้ชมดูสิคะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
โอ้ยหลายขนาดโควงโควิดนี่ ไปใส่บ่ได้หรอกเฮา
สิบเก้า วันนี้
เฮ็ดกินอยู่ห้องนี่ แหละ
New High ไอ้คำว่า New High เนี่ยเราพูดกันมาหลายวันละมัน high ขึ้นเรื่อยๆแบบสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
หนึ่งซิมเบิ่ง บ่ซิมหรอกกินรส
นั่นแหละคุณเขียนมาสอนจะเอาป้ายนิวไฮออกสิ
วันนี้ จริงๆอยากเอาออกจริงๆค่ะวันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน กับอีกสองรายนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ
อืม
ครับ
เสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดรายค่ะ
บ่ต้องปรุง
ติดเชื้อสะสมเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะ
เอาเลย
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
รายแล้ว
กินเลยนะกิน
ทีนี้ค่ะที่ยังคงรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราย
อืม
อาการหนัก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก
ร้อนร้อน
รายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ
อ่า คือในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมว่า ทำงานข้ามห้วยข้ามหน่วย ข้ามหน้าก็ได้นะคือทำงานแบบออกหน้าออกตา
อืม
ค่ะ
ประชาชนคงคงหวังว่าเออหน่วยบางทีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านอาจจะมองว่า
ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น
ตรงนี้เดี๋ยวจะไปก้าวก่ายเขาตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราวิกฤตแบบนี้เนี่ยผมว่า
อยากให้แย่งกันช่วยค่ะ
ทำไปเลยฮะ
น่าจะ
ทำไปก่อนนะครับช่วยเหลือกันก่อนในช่วงเวลานี้ครับ
อืม
ตอนนี้ประชาชนก็พยายามที่จะดูแลตัวเองค่ะ
ครับ
สมุนไพรไทยก็เลยโอ้โห
ว้าว
ขายดิบขายดีมากหายากมากแต่ว่าพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเขาบอกบางทีเขาก็ปลูกเองนะฟ้า
อืม ตีนจะบางนะ
ใช่ฮะ
ทะลายโจรหรืออะไรแบบนี้เขาก็ทำเองกันได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาไปดูบรรยากาศพี่น้องประชาชนนะคะ
ถูกต้องครับ
ร่อนนะครับ
โอ้โหฟ้าทะลายโจรนอกจากจะใช้กินเองที่บ้านนะเขาก็แจกจ่ายให้กับคนในชุมชนนะคะ
ต้มใบดนนะครับ นะครับแบบ
จับกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อืม อืม โน่ชิม มามาเลย อืม แซ่บๆครับ มา ทำนี่กันเลยครับ เราอยากกินตอบ เบิ่งวิธีครับ ล้างคลิปเลยครับผมเฮ็ดไปแล้วสวัสดีครับพอครับสลัดแดกครับขอต้อนรับสู่ช่องสลัดแดก มาทำเฮ็ดขนมจีนกันครับ นี่ ต้มนะครับ น้ำต้มนี่ ต่อไปสิปั้นนะ เอาออกมัดขานี่อย่างนั้นครับผม เอาไว้ ให้มันพอน มาปั่น อืม
หอมเครื่องเทศ
โอเค
หอมพริกแกง
น้ำยาปลาป๋องนะครับ บ่มีปลา เราใส่ปลากระป๋องสามป๋อง ใส่น้ำไปเลยนะ ขาดแยก <laughs> ต่อไปกับปั้นต่อ เอาปั้นแล้วนะครับ เนี่ยหน้าตาเป็นสิ อ่า ที่เขาใส่นี่เลย กับพี่ใส่หนัง ใส่หนัง
ค่อยๆนะ
อืม เอาบัตรที่นี่สิปรุงเลยครับประเทศนี้ อ่ะ ใส่น้ำปลาร้านะครับ ใส่เลยเครื่องขวด อืม อีก อืม เอาละ ผงชูรสผงชูรสอ่า เอา อีกนิดนึง โอเค เอาน้ำปลาจักหน่อยน้ำปลาจักหน่อย อืม พอ ใบมะกรูดใส่เลย อ่าใส่เลย
ยังไงเรา
อืม ครับตีนไก่ครับ ตุนไว้แล้ว ใส่เลย
ใส่เลย
ระวังมันกระเด็นเด้อเอา อืม อันนี้ต้มไว้ประมาณ สามสิบชั่วโมงนะครับ <laughs> ตีนไก่รุ่นอร่อย แน่นอน นี่ใส่ลูกชิ้นปลาครับอ่า ใส่เลย อ่า ใบหอมครับ หอมผักชี ใบหอมมาโรยเลย อ่า โอเคครับ มาถ้าไปซิมกันมาที่นี่ ถ้ามันอันนี้กันครับเข้ากันเลยไปซิม